ก็สิย่าตะเคียนตัวผู้หญิงใส่ชุดสไบสีชมพู ละหายเข้าต้นไม้ แปลกอยู่เด้
ชัดเนาะ
ย่างกลับไปเบิ่งหรือตาฝาดบ่ คือบ่เห็นคน บ่เห็นย่างออกมาแหม ย่างไปเบิ่งทางหลังก็บ่เห็นคน อันนี้คือปาฏิหาริย์ว่าพ้อโดยเจ้าของเนาะค่ะ
นิดนึง
แต่ว่าไปทางชัยภูมินั่นบ่ทันเห็นผีจักเทื่อ เว้าความซื่อตาต่อ คือสิเห็นงวดสิมานี่บ่จัก มันเข้าบ่ได้เนาะ ไปฮอดก็ปิดหัวไปหมดแหม เข้าบ่ได้ ได้อยู่ติดถนนแหม
คนละอย่างนะคะ นี่เป็นดอนปู่ตาอุดร
ดอนปู่ตาอุดรครับ
ดอนปู่ตาชัยภูมิรอนะคะ รอ
วันที่ 14 15 นะคะ
ดอนปู่ตาชัยภูมิวันที่
วันที่ 14 สิเอามาปล่อยพร้อมกัน
ที่ 14
แม่น สิมาปล่อยอยู่อุดรนี่ล่ะ เพราะเขาเจ้าขอไว้ว่าให้ซื้อซะก่อนแน่ว่าซั่น ไทบ้านซื้อบ่ได้
ครับ
ก็สิอัดคลิปแล้วจั่งสิมาปล่อยมื้อหลังเนาะค่ะเนาะ
เพราะฉะนั้นพี่น้อง
มาปล่อยพร้อมกันอยู่นี่ล่ะจ้า วันที่ 14
พิมพ์รอ